บ่มีพลาดแหมบ่มีพลาดแหม
ครับเอาถือทุกงวดเลยบ่ครับถือทุกงวดลังเทื่อก็บนล่าง
แม่น
บ่มีพลาดเลย
บ่ทันเห็นพลาดเด้ล่ะปีนี้บ่ทันเห็นพลาดเด้ล่ะปีนี้
ปีนี้ยังบ่ทันได้พลาด
แม่น
เนี่ยได้ตารางนี่มาแต่โดนยังครับ
โอ้ได้มานี่มันเป็น10กว่าปีแล้ว10กว่าปีแล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
แต่ก่อนนี่มันสิออกตั้งแต่มันซื้อเบิดทั้ง40ล็อกนี่เลยเนี่ย40โตเนี่ย
ซื้อเบิดเลย มันก็หลายเนาะ
ซื้อเบิดเลยหลายกะสร้างแต่ว่ามันออกแต่บน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ สวัสดีครับแม่น้อยครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นโชควาสนามื้อนี้แอดมินมางานศพมาอยู่วัดพอดีมาพ้อครับแม่น้อย <laughs> ที่จริงก็ฮู้จักเราอยู่แต่ว่าหังบ่ฮู้ว่าเรามีเลขสูตรนะครับก็เลยคุยกันเรื่องเลขคุยไปคุยมาเราบอกว่า เราถือสุงวดถือทุกงวดอีหลีติแม่น้อย
ถือสุงวดจ้า
ถือสุงวด
แต่มันนั่งหลายโต
เป็นเลขแบบใดเลขคำนวณเนาะ
มันเลขคำนวณค่ะ
เลข
มันจะมีเลขวิ่งให้เฮาติดตามนะ มีเลขงวดวันจันทร์นี่ก็มีเลข9เลข3เลข7
ครับ
แล้วบัดนี้สูตรมันจะล็อกละ4โตวรวมกันเป็นกับ12โตวค่ะ ที่เขียนไว้ก็แค่นั้นค่ะ
สรุปแล้ว แม่บ่ได้คำนวณเนาะ
บ่ได้คำนวณ
แต่มันเป็นตาราง
มันเป็นตาราง
ครับเป็นตารางให้เบิ่ง
ตารางแบบว่า
ครับ
เฮาได้ สมมุติว่าเฮาได้หลักสี่เฮาก็มาเบิ่งหลักสี่เฮาก็ทุ่มไปเลยจังซี่ก็ได้
ครับ
ค่ะ
สรุปแล้วคือว่าตัวเลขนี่ของแม่น้อยนี่มีตารางให้เบิ่งเนาะ
จ้า
เบิ่งตามวันที่หวยออกแม่นบ่ครับ
แม่น
ถ้าสมมุติว่าจังหวยออก วันอาทิตย์อะหวยออกวันอาทิตย์นี่มันจะมีเลขหยังแน่ครับเป็นเลขหลัก
เลข
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์มันจะมี1มี8มี4มี4หลักค่ะ หลัก1หลัก8หลัก4
สามหลักบ่ครับ
สามหลัก
ครับ มี1มี8มี4
จ้ามันก็มาเข้าหลัก4ค่ะ
อ๋อเฮาก็เบิ่งตาม
ตามหลัก
ตามหลักของมันบัดนี้
ตามหลัก
ครับ
ตารางวันจันทร์ลงมาค่ะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว FC จะบ่เข้าใจอธิบายหน่อยหนึงคือของแม่น้อยนี่บ่ได้คำนวณยากเพราะว่ามีตารางให้เบิ่งอยู่แล้ว
จ้า
แต่ว่าเบิ่งตามมือหวยออกนะครับ ถ้าออกวันอาทิตย์ เบิ่งวันอาทิตย์ มันจะมีเลขอยู่สามตัวเนาะ
จ้ะ
มีเลขหลักอยู่สามตัว ทุกวันที่หวยออกนี่ก็มีเลขอยู่สามตัวคือกันเบิด บ่ว่าจะเป็นวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสจังซี่ มีวันละสามตัวคือกัน แต่ตัวเลขจะบ่คือกัน ถ้าออกมื้อใดให้เบิ่งตาม
วันละสามหลัก
เลขนั้น อ๋อ วันละสามหลัก ครับ
12 ตัว
ครับ เดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวผมขอเบิ่งหน่อยหนึ่งได้บ่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวถ่ายอันนี้ให้เบิ่ง แต่ว่าพี่น้องเบิ่งอาจจะบ่เข้าใจเนาะ เพราะว่าแอดจะบ่ได้อธิบาย มันตัวน้อย
จ้ะ
มันอธิบายยาก แต่การันตีได้ แม่น้อยบอกว่า ถ้าเลขนี่สมมุติว่ามันออกวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์นี่ครับ วันอาทิตย์เนาะ โอ้ย อาจจะตัวน้อยจักหน่อย จะมีเลขอยู่ 1 มี 8 มี 4 ถ้าออกวันจันทร์จะมี 9 มี 3 มี 7 จังซี่เนาะก็ไล่กันลงมาจนว่าฮอดวันเสาร์นะครับ
จ้ะ
จ้ะ เอา ก็พี่น้องเบิ่งตรงนี้สิยาก งวดนี้เฮาสิเป็นงวดแรก สิแหกหมานบ่ เพราะว่าแม่น้อยลาวบอกว่าถืกทุกงวดเลยบ่ครับ ถืกทุกงวด ลางเทื่อก็บนล่าง
แม่น
บ่มีพลาดเลย
บ่ทันเห็นพลาดเด้ล่ะปีนี้
ปีนี้ยังบ่ทันได้พลาด
แม่น
แม่ได้ตารางนี่มาแต่โดนยังครับ
โอ้ ได้มานี่มันเป็น 10 กว่าปีแล้ว แต่ก่อนนี่มันสิออกตั้งแต่ มันซื้อเบิดทั้ง 40 ล็อกนี่เลยเนี่ย 40 โตเนี่ย
ซื้อเบิดเลย มันก็หลายเนาะ
ซื้อเบิดเลย หลายกะซ่าง แต่ว่ามันออกแต่บน แต่ก่อนนี่มันจะออกแต่บนเลยค่ะ 40 โตเนี่ย ก็ซื้อมา ซื้อได้จนได้ อยากได้หยังก็ซื้อได้เบิดทุกอย่าง
มันคุ้มอยู่บ่แม่ 40 ตัวนี่
คุ้มค่ะ ซื้อ
ถ้าถืก
เอาสมมุติว่ามัน 40 ตัวแม่นบ่เฮาซื้อตัวละ
ครับ
10 บาท มันก็ 400 แม่นบ่
ครับ
บัดนี้มันก็ได้ 700 นี่ เฮาก็ได้กำไร 300 แล้ว บัดนี้ที่แรกๆ ฉันก็ซื้อตัวละ 10 ก็ขึ้น 20 ก็ขึ้นมา 50 ก็ขึ้นมาตัวละ 100
คือซื้อรวบเลย
จ้า 100 หนึ่งนี่ก็คือ 4,000
บ่ได้เบิ่งตามวัน
บ่
บัดนี้
ซื้อเบิด 40 ตัวเลย
โอ้ ครับ
10 ปีที่แล้วมาเนี่ย
โอ้ ได้มาตั้งแต่ 10 ปี
ได้มาตั้งได้ 10 กว่าปีแล้วนี่ค่ะ สูตรนี่
เอา พี่น้องอย่าว่าเลขหลายตัวเด้อ เพราะว่า คือมั่นใจได้ว่าถืกทุกงวด ถืกแน่นอน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฉันสิเอาแต่แค่ไอ้
อ๋อ
เอา
เอาแค่หลักประจำวันมัน
แต่แค่หลักประจำวันมัน อ๋อ สามหลัก
ก็มีเลขแค่สามตัว
หลักละสี่ตัวค่ะ
หลักหนึ่งจะมีอยู่สี่หาง
จ้ะ
สี่คู่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ เฮาก็มาเล่นสามหลักนี่
อ่ะ ตัวเลขก็จะได้หน่อยลงเนาะ
จ้ะ งวดที่แล้วก็ 184 เอามาเบิ่งหลักสี่นี่ มันก็มี 43 ฉันก็ได้จังซี่ละค่ะ
งวดที่แล้วออกวันอาทิตย์
แม่น
เลขหลักนี่มีอยู่ 1 มี 8 แล้วก็มี 4
จ้ะ
แล้วที่เขาจับคู่มามันก็ถืก
จ้ะ
48
มันถืก 43 แหมค่ะ
โอ้ ถืก 43 โอ้ย งวดว่าหัน 43 โอ้ หลงลืมเขา ถืก 43 เออ แต่ในหันก็มีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
43 เนาะ เอา เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเว้าโดน ก็อยากเว้าโดน เพราะว่าอยากอธิบายให้พี่น้องฟังว่า ตัวเลขเนี่ยต้องมีที่ไปที่มาเนาะ เป็นตาเชื่อถือบ่ แต่ว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่ผมได้ขออนุญาตถ่ายทำแม่เนาะ ออกสื่อแบ่งปันให้กับเอฟซีได้เอาไปเป็นแนวทางเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วผ่านๆ เนาะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น จ้ะ นะครับ ครับ
เบิ่งแล้วก็งวดนี้สิเล่นบ่นอ หรือสิเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ รอเบิ่งงวดหน้า เดี๋ยวถ้า
ถ้างวดหน้า ถ้างวดนี้มันเข้าอีกก็
ผมก็จะไปตามแม่น้อยละบาดนี้
แม่น
สิไปตามฮอดบ้านพุ้นละบาดนี้
ก็อยู่บ้านเดียวกันนั่นล่ะค่ะ
ครับ ก็ฮู้จักแม่น้อยอยู่ แต่ว่าหังบ่ฮู้ว่าเรามีตารางตัวนี้เนาะ เอา สำหรับมื้อนี้นะครับ มีตัวเลข ก็จะมีเลข 3 เลข 7
เลข 9
เลข 9 มีอยู่สามตัว แต่ว่าจับคู่ออกมานี่จะได้อย่างละสี่หางเนาะ เอา ตอนนี้แอดมินเขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวเลขบนล่างเนาะแม่เนาะ อันนี้ก็จะมีตัวเลขอยู่ประมาณนี้เนาะ ถือว่าเป็นงวดแรกเด้อพี่น้อง ถ้าว่าตัวเลขหลายตัวก็ลองเอาไปเทียบเคียงกับของผู้อื่นเบิ่ง
ผู้นั้นผู้นี้ได้มา ครับ ตัวใดก็มา ครับ มาทุ่มในนี่ก็ได้ค่ะ
ครับ ถ้ามันตรงกันหรือว่า แม่น มีอยู่ในนี่เนาะ ครับ แต่ว่าแม่น้อยบอกว่าซื้อเบิดนี่บ่มีขาดทุน ถืกทุกงวด เพราะว่าถืกทุกงวด
ฉันเบิ่งเรื่อยเด้ ในคลิปน่ะ เบิ่งทุกอัน เข้าแต่ของฉันนะ
ของแม่น้อยนี่เข้า เสียดายบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ เอา เห็นแม่น้อยบอกว่าผู้ใดก็ถืกจนว่าได้ซื้อรถนั่น
น้าหัน
โอ้ พี่หันพี่ปองเฮานี่บ่
แม่น ขายผักอยู่ตลาดสด
โอ้ ได้รถฟรีเลยคันหนึ่ง
แต่ก่อนลาว เขาลักกระเป๋าลาวไป เทิงเงินเทิงทอง จักแสนบุเนี่ย บัดนี้ ฉันก็เลยเหลือโตน ฉันก็เลยเอาสูตรนี่ไปให้ 40 ตัว แต่ก่อนมันเข้าแต่ไอ้ มันเข้าแต่บนอย่างเดียว พวกฉันก็ซื้อถึง 40 ตัวค่ะ
เราก็เบิ่ง
ซื้อ 40 ตัวบนอย่างเดียว บัดนี้ยายนั่นลาวใจกล้า ยายหันน่ะ
ลาวกล้าทุ่ม
ลาวกล้าทุ่ม แล้วก็ที่แรกลาวเอาตัวละพัน
ครับ
1,000 ลาวก็ได้ 70,000 แล้วแม่นบ่
ครับ
หักเงินซื้อออกแล้ว ลาวก็เหลือใช้
เพราะว่าจังใดก็ถืกอยู่แล้ว
จังใดก็ถืก บ่มีพลาดแหม
ครับ อ่ะ บาดนี้ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า นานแล้วไม่ได้ดูตัวเลข อันผมขออนุญาตให้แม่ถือให้ อันนี้ผมเขียนให้เนาะ ของงวด จ้ะ ของงวดวันที่ งวดวันที่ 16
ธันวา
ธันวาคม 2567 นะครับ แม่น้อยนะครับ ออกสื่อครั้งแรกนะครับ ถูกทุกงวด แต่ว่าตัวเลขนี่ค่อนข้างเสียหลายนะครับ ก็บ่เป็นหยัง แต่ถ้าซื้อ ถ้ามันถืกแน่นอนนี่ก็บ่ขาดทุนเนาะแม่เนาะ
แม่น
ถ้าถืก ถ้ามีตัวถืกนี่บ่ขาดทุน เผลอๆ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก พี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ถ้ายังบ่ทันได้เชื่อก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ลองเบิ่งไว้ก่อน
ครับ งวด ถ้าเข้างวดนี้ งวดหน้าจังใดแม่น้อยดังแท้ ผมต้องไปตามฮอดบ้าน พี่น้องแคปได้แคปไปเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางเด้อครับ ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ไปบนไปล่างนะครับ พี่น้องกลับนำเนาะแม่เนาะ กลับนำบ่
บ่ได้กลับค่ะ
บ่ต้องกลับเลยบ่นี่
บ่
โอ้ บ่ต้องกลับ อ่ะ ไม่ต้องกลับนะครับ 12 หางเท่านั้นนะครับ แม่น้อยบอกว่าไม่ต้องกลับ ถูกทุกงวด อ่ะ โอเคครับแม่ พอแล้วครับ โชว์โดนแล้ว เดี๋ยวอัน AI เขาที่บล็อกช่องผม <laughs> สุดท้ายท้ายสุด ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ ถือว่าเป็นออกสื่อครั้งแรกก็ได้เนาะ
สาธุ อยู่ในวัดในวาให้เขา
สาธุครับ สาธุครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณแม่น้อย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ